มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พิจารณาคัดเลือกครอบครัวร่มเย็นและบุคคลดีเด่น ด้านการพัฒนาครอบครัวระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยท่านว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ท่านก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวจังหวัดปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้รับฟังรายงานสรุปข้อเสนอจากที่ประชุมสมัชชาครอบครัวแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่มีการรายงานสถานการณ์ความเข้มแข็งของครัวเรือนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของจังหวัดปัตตานี ซึ่งก็จะมีรายงานศูนย์การปฏิบัติการเพื่อการป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัวของจังหวัดปัตตานีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ได้รับการประสานความช่วยเหลือผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครัวเรือนจำนวน สิบสาม รายด้วยกันนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่อยว่า เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวจะต้องไม่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวใดก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าทั้งนี้จะสร้างความสูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตและทรัพย์สิน และที่สำคัญเนี่ย ก็ยังสร้างความเป็นบาดแผลนะคะ ให้กับ บุตรหลานที่อยู่ในครอบครัวนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวมิควรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใดก็ตามนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางคณะอนุกรรมการยังได้มีการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวร่มเย็นและ บุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวระดับจังหวัดนะคะ จังหวัดละ หนึ่ง ครอบครัวนะคะ และ หนึ่ง คนค่ะ ตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ เพื่อที่จะได้มอบโล่เชิดชูเกียรติระดับประเทศนะคะ ในงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ หน่วยงานมีการเสนอชื่อครอบครัวร่มเย็นระดับจังหวัดมา สอง ครอบครัวด้วยกันนะคะและบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหน่วยงานเนี่ยเสนอชื่อมา สี่ รายด้วยกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการพิจารณานะคะว่าจะเลือกครอบครัวและบุคคลดีเด่นนะคะ ด้านการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องเป็นครอบครัวที่ร่มเย็นและมีการพัฒนา ครอบครัวนะคะสู่ความเจริญแล้วก็มีความรักความสามัคคีในครอบครัวนะคะซึ่งก็จะมีการพิจารณาจังหวัดละหนึ่งครอบครัวและหนึ่งท่านด้วยนะคะที่เป็นบุคคลดีเด่นด้านการส่งเสริมเรื่องราวของครอบครัวนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวจะถ้าหากว่ามีการประกาศรายชื่อกันอย่างไรนะคะเราจะได้ติดตามแล้วก็นำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันแน่นอนนะคะ ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบนาฬิกาค่ะทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจเสน่ห์ปัตตานีนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ